เรายังไม่เป็นมะเร็งเราไม่เคยเป็นมะเร็งไม่เคยรักษามะเร็งมาก่อนพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงได้โดยตรงครับถ้าหากว่าเราสูบบุหรี่อันนี้เป็นสิ่งที่เราเอาความเสี่ยงนั้นเข้ามาหาตัวเราเองโดยตรงครับเพราะฉะนั้นบุหรี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตรงซึ่งไม่ได้เฉพาะกับตัวเราเท่านั้นคนที่อยู่รอบข้างเราลูกเมียนะครับหรือว่าพ่อแม่คนที่อยู่ในบ้านก็มีโอกาสความเสี่ยงในการที่จะรับอากาศที่เป็นพิษเหล่านั้นแล้วก็นำไปสู่การเกิดสารก่อมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะพูดยากครับอาจจะบอกว่าพฤติกรรมอะไรที่เราทำแล้วจะดีกับเราและมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งน้อยลงอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับ ครับหมอคมกริชนะครับเป็นแพทย์รังสีแพทย์ครับซึ่งปกติก็จะดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งตับเป็นส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็อยากจะมาให้คำแนะนำให้ความรู้พวกเราในเรื่องของมะเร็งโดยทั่วๆไปครับ คำถามหากบอกว่าพฤติกรรมอะไรที่จะเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งก็อาจจะพูดยากครับอาจจะบอกว่าพฤติกรรมอะไรที่เราทำแล้วจะดีกับเราและมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งน้อยลงอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับ ผมอาจจะแยกเป็น2อย่างครับใช้คำว่ากรรมก็แล้วกันครับกรรมเก่ากับกรรมใหม่กรรมเก่าก็คือสิ่งที่เป็นอยู่ในยีนของเราอยู่ในพันธุกรรมของเราหรือว่าเรามีความเสี่ยงอยู่ในตัวอยู่แล้วอันนี้เป็นกรรมเก่าที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือกรรมใหม่กรรมใหม่ก็คือพฤติกรรมนั่นเองครับพฤติกรรมก็คือสิ่งที่เราสรรหาสิ่งที่เราปฏิบัติและก็สรรสร้างให้ตัวเราเองสิ่งนั้นก็คือพฤติกรรมดูแค่5ข้อนะครับแต่ว่าคงเป็นเรื่องยาวที่เราจะต้องคุยกันครับ เราลองเข้ามาดูในอแรกซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นเรื่องยาวเรื่องใหญ่พอสมควรก็คือเรื่องของอาหารอันนี้เรากำลังพูดถึงพฤติกรรมของคนที่ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับเรายังไม่เป็นมะเร็งเราไม่เคยเป็นมะเร็งไม่เคยรักษามะเร็งมาก่อนพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งแต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% นะครับท่านอาจจะไปฟังอาจารย์ท่านอื่นพูดไปฟังผู้เชี่ยวชาญคนอื่นพูดก็อาจจะไม่เหมือนกันเป็นสิ่งที่ความรู้ในปัจจุบันมันมีความรู้ที่ค่อนข้างมากงานวิจัยก็ค่อนข้างมากหรือความรู้บางสิ่งบางอย่างก็เป็นเกิดจากการปฏิบัติไม่ได้เกิดจากการวิจัยเพราะฉะนั้นการที่จะรับฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะต้องมีการวิเคราะห์มีการกลั่นกรองพอสมควรหากพูดถึงเรื่องของอาหารในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็จะพูดง่ายๆเลยครับเราจะใช้หลักอยู่ประมาณ 3-4 ประการในเรื่องของอาหารที่เรามีความเชื่อเนื่องจากเราคิดว่าเรื่องของมะเร็งเรื่องของโรค NCD ก็คือโรคไม่ติดต่อทั้งหลายเพราะฉะนั้นพฤติกรรมหลายอย่างอาหารการกินหลายอย่างที่เรามีความเชื่อว่าจะช่วยให้เราลดโอกาสเกิดโรคไม่ติดต่อลดโอกาสในการเกิดโรคเบาหวานความดัน หัวใจหรือว่าโรคอ้วนพวกนี้นะครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหรือว่าเป็นสิ่งที่จะนำมาสู่การป้องกันเรื่องของโรคมะเร็งได้เหมือนกันนะฮะอันแรกก็คือเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลน้อยนะฮะหลักการง่ายๆทุกวันนี้เราก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับหลายคนก็คือว่าลดข้าวเลยบางคนก็ทานข้าวน้อยลงเหลือครึ่งเดียว บางคนก็ทานอาหารเหลือแค่ 2 มื้อนะครับซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกันครับคือการลดปริมาณแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็นำไปสู่ทำให้แคลอรี่ในร่างกายเรานั้นลดลงร่างกายก็มีปริมาณแคลอรี่ที่เหลือลดน้อยลงโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาจากการที่มีแคลอรี่สูงซึ่งก็นำไปสู่โรคอ้วนและโรคอื่นๆเนี่ยนะครับมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ปัจจัยเหล่านั้นลดลงไปด้วยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการทานอาหารที่เป็นกลุ่มผักนะฮะแต่พอพูดถึงกลุ่มผักก็เป็นเรื่องกลุ่มใหญ่ครับคำว่าผักเองเนี่ยก็จะมีอีก 4-5 กลุ่มของผักเองก็คือกลุ่มที่มีไฟเบอร์สูงอันนี้เรารวมถึงทั้งผักใบเขียวผักใบไม่เขียวพวกแกรนูล่าพวกธัญพืชข้าวที่ไม่ได้มีสีขาวที่ข้าวที่ไม่ได้ผ่านการขัดทั้งหลายเหล่านี้เราก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีไฟเบอร์สูงนะครับกลุ่มที่2เองก็เป็นกลุ่มผักที่เรียกว่าถ้าจะไปเรียกว่ายอดของผักเลยจริงๆก็เป็นกลุ่มผักที่มีคล้ายๆมีหัวแบบกะหล่ำปลีคะน้าหรือว่าพวกบรอกโคลีนะฮะฟังดูเหมือนเป็นอาหารเหมือนเป็นผักฝรั่งแต่จริงๆแล้วก็เป็นผักไทยเรานี่แหละครับหาทานได้ไม่ยากนะครับไอ้กลุ่มที่3ก็จะเป็นผักที่เรียกว่ามีสีนะครับเช่นจะเป็นเรื่องของฟักทองนะฮะจะเป็นเรื่องของบรอกโคลีหรือผักที่มีสีต่างๆจะเป็นสีส้มสีม่วงสีเหลืองนะครับที่นอกเหนือจากกลุ่มผักใบเขียวแล้วอันนี้ก็เป็นผักที่เรียกว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับอันที่4เราก็จะเรียกว่ามันเป็นผักด้วยก็ได้คือกลุ่มถั่วนะฮะถั่วที่มันมีเปลือกแข็งทั้งหลายนะฮะถั่วที่เราทานถั่วลิสงทั่วๆไปนะครับหรือจะเป็นถั่วที่เป็นถั่วฝรั่งวอลนัทแมคคาเดเมียแอลมอนด์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น ถั่วที่มีเปลือกแข็งและพวกนี้ก็จะมี สารอาหารมีเรื่องของวิตามินแล้วก็มีเรื่องของโปรตีนและมีสารอีกหลายอย่างนะครับที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยทำให้โอกาสเกิดเซลล์มะเร็งเนี่ยลดน้อยลงได้ด้วยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นคำถามกันมากเหลือเกินครับเรื่องของ เนื้อสัตว์นะฮะบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่ทานเลยครับพวกเนื้อวัวเนื้อหมูนะฮะหรือเนื้อที่มีสีแดงทั้งหลายจริงๆข้อเท็จจริงทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยก็บอกได้ว่ายังค่อนข้างไม่ชัดเจนครับตอนนี้เรายังมีความเชื่อว่าถ้าหากทานนะครับในปริมาณที่ไม่ได้มากเกินไปนะฮะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัว เนื้อไก่นะที่ไม่ได้ผ่านการกระบวนการต่างๆมากเกินไปเช่นเอามาทำเป็นไส้กรอกเอามาทำเป็นแฮมเอามาทำเป็น ลูกชิ้นปิ้งมาทำเป็นหมูยอเป็นกุนเชียงพวกนี้ก็ยังถือว่าน่าจะพอทานได้อยู่นะครับแต่อาจจะให้หันมาทานอาหารเนื้อสัตว์ที่เป็นกลุ่มที่เป็นเนื้อสีขาวมากขึ้นเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่สำหรับบางคนอาจจะเรียกว่ามันก็มีราคาสูงเกินไปพวกเนื้อปลาหรืออาหารทะเลทั้งหลายก็เอาเป็นว่าทานได้ครับแต่ในปริมาณที่พอสมควรเราอาจจะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปทานอาหารโปรตีนที่มาจากพืชมากขึ้นแต่นั่นก็เหมือนกันครับอาหารโปรตีนที่มาจากพืชปริมาณของโปรตีนจริงๆมันก็ไม่ได้สูงขนาดเหมือนกับในของเนื้อสัตว์นะครับนั่นก็เรียกว่าก็ยังพอทานได้สำหรับความเห็นผมคือเนื้อสัตว์ที่อาจจะมีเน้นสัดส่วนของเนื้อสัตว์สีขาวพวกเนื้อปลาเนื้อไก่อะไรพวกนี้มากขึ้นครับ ครับอที่2ครับเมื่อกี้เราพูดถึงว่าพฤติกรรม 5 อใช่ไหมครับอที่2คือเรื่องของอากาศจริงๆเรื่องของอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะพูดว่าหลีกเลี่ยงอะไรก็ค่อนข้างยากครับโดยเฉพาะเรื่องของ PM 2.5 PM 2.5 มันเกิดขึ้นแล้วบางทีเราก็ไปแก้ไขหรือว่าไปหลีกเลี่ยงมันค่อนข้างยากแต่สิ่งที่พอจะทำได้ครับก็คือว่าอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการออกไปสัมผัสในบริเวณกลางแจ้งนะครับที่เช่นจะต้องออกไปออกกำลังกายบริเวณที่สนามกีฬาเล็กๆต่างๆในช่วงเวลาที่มันมี PM 2.5 เราก็อาจจะออกกำลังกายในบ้านแทนนะครับโอกาสที่จะสัมผัส PM 2.5 มันก็จะลดน้อยลงการสวมหน้ากากอนามัยบางครั้งก็เป็นอันที่จะช่วยได้ลดปริมาณของโอกาสในการสัมผัสควันและก็ PM 2.5 ลงมาได้อีกอันนึงการใช้เรื่องของเครื่องกรองอากาศก็เป็นสิ่งที่มีการศึกษาว่าก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันแต่ว่านั่นก็คือต้องใช้เครื่องกรองอากาศที่มี HEPA filter หรือว่าจะเป็นเครื่องกรองอากาศที่มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีพอสมควร และก็ข้อเสียก็คือว่ามันก็จะตามมาด้วยราคาค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายไปกับมันนะครับในเรื่องของอากาศเรื่องของ 5 อ ตัวที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องอื่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบุหรี่นะฮะ เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงได้โดยตรงครับถ้าหากว่าเราสูบบุหรี่ เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องลดละหรือว่าเลิกบุหรี่อันนี้เป็นสิ่งที่เราเอาความเสี่ยงนั้นเข้ามาหาตัวเราเองโดยตรงครับเพราะฉะนั้นบุหรี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตรงซึ่งไม่ได้เฉพาะกับตัวเราเท่านั้นคนที่อยู่รอบข้างเราลูกเมียนะครับหรือว่าพ่อแม่คนที่อยู่ในบ้านก็มีโอกาสความเสี่ยงในการที่จะรับอากาศที่เป็นพิษเหล่านั้นและก็นำไปสู่การเกิดสารก่อมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พฤติกรรมอันที่3ครับอที่3ก็เป็นเรื่องของอารมณ์อันนี้ก็เป็นเรื่องยากและก็คงเป็นเรื่องยาวมากเลยนะครับที่จะมาคุยกันในช่วงเวลาไม่กี่นาทีนี้แต่เรามีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับชัดเจนอยู่แล้วครับว่าอารมณ์ด้านนกาทีฟอารมณ์ที่เป็น ด้านไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกอไก่อะไรเป็นกอไก่จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นอารมณ์เกลียดอารมณ์กลัวอารมณ์กังวล หลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้ก็คือเป็นอารมณ์ที่จะนำไปสู่ความเครียดซึ่งมันไม่ได้เกิดเป็นความเครียดเพียงด้านร่างกายเท่านั้นความเครียดที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อทางด้านสมองและก็ความเครียดที่ส่งผลไปถึงจิตใจของเราเองทั้งหมดนี้มีการพิสูจน์แล้วล่ะครับว่ามันนำไปสู่ ทำให้เกิดเซลล์เนี่ยมีการตายได้เร็วกว่าปกติมีเซลล์ที่เสื่อมลงได้เร็วกว่าปกติและทำให้เซลล์เหล่านั้นมีโอกาสที่จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งของอารมณ์นั้นเราก็จะต้องมองไปถึงเรื่องของอารมณ์ด้านบวกด้วยนะครับเราไม่ได้มองเรื่องของอารมณ์ด้านลบอย่างเดียวอารมณ์ด้านบวกมันก็จะช่วยเสริมครับทำให้การโอกาสเกิดโรคภัยต่างๆนั้นลดน้อยลงมันมีการศึกษาสนุกๆอันนึงครับที่พบว่าเราไปกระตุ้นสมองบางส่วนของร่างกายนะครับโดยเฉพาะในสมองส่วนที่เรียกว่าเป็น limbic area นะครับเป็นสมองส่วนที่มีหน้าที่ในเป็นกระบวนการในการสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขเรามีการไป กระตุ้นนะครับสมองส่วนนั้นในสัตว์ทดลองนะครับซึ่งเป็นมะเร็งทำให้เป็นมะเร็งแล้วเราไปกระตุ้นสมองส่วนนั้นทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนความสุขออกมามากขึ้นผลปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าเซลล์มะเร็งหรือว่าจำนวนขนาดของก้อนมะเร็งลดน้อยลงเล็กลงได้ถึง 50% ซึ่งก็เป็นการศึกษาที่เพิ่งทำมาเมื่อสักปี 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการศึกษาที่ทำให้เกิดความสนใจกันเป็นอย่างมากว่าเอ๊ะหากว่าเราสามารถกระตุ้นอารมณ์ที่เป็น positive อารมณ์ที่แห่งความสุขนะครับเราสามารถกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขให้กับตัวเราเองได้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะควบคุมมะเร็งหรือว่ารักษามะเร็งให้ได้ผลที่ดียิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน มาถึงอที่4ครับอที่4เดาได้ไหมครับอออกกำลังกายครับออกกำลังกาย เราเชื่อกันว่ามานานนะครับว่าเป็นเรื่องของการช่วยให้ป้องกันโรคของหัวใจและหลอดเลือดแต่จริงๆแล้วก็มีการศึกษานะครับในเรื่องของมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็พบว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ช่วยให้ลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามการออกกำลังกายเราจะไปดูภาพเหมือนใน TikTok ในวิดีโอที่เขาออกกำลังกายกันแบบ extreme เรียกว่า intensive มากๆอย่างนั้นก็คงจะไม่ไหวก็คงต้องดูอายุของเราและดูสภาพร่างกายของเราด้วยนะครับหากเราเป็นผู้ใหญ่เราอายุเยอะแล้วบางทีการออกกำลังกายเพียงแค่การยืดเส้นยืดสายนะครับมีการเดินเล่นในรอบๆหมู่บ้านเดินเล่นแถวๆบ้านนะฮะมีการ stretching มีการยืดเส้นยืดสายแกว่งแขนบ้างนะครับมีการออกกำลังกายแบบที่เราชอบในสิ่งที่เราชอบนั่นก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เพียงพอระดับหนึ่งการออกกำลังกายระดับที่2ก็เป็นการออกกำลังกายที่เรียกว่า cardio นะฮะ cardio ทุกคนคงรู้จักจะเป็นการออกกำลังกายโดยการเดินเร็ววิ่งนะครับว่ายน้ำหรือจะเล่นกีฬาที่เราชอบนะครับให้มีการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นอย่างน้อยก็สัก 20-30% ของอัตราการเต้นของหัวใจปกติอย่างนี้เราเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ cardio ซึ่งอันนี้ก็มีสิ่งที่พิสูจน์แล้วล่ะครับว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยที่เราพูดกันครับสัปดาห์หนึ่งสัก3ครั้ง ครั้งหนึ่งสัก30นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ ผลรวมนะครับต่อสุขภาพร่างกายของเราจะดีขึ้นแต่อย่ากันนั้นเลยทำไมจะต้องทำสัปดาห์ละ3ครั้งก็ทำทุกวันเสียเลยก็น่าจะดีกว่าหากว่าทำได้เกิน30นาทีก็ยิ่งดีนะครับก็ทำให้อารมณ์เราดีขึ้นด้วยนั่นคือเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็เป็นอที่4นะครับ อสุดท้ายก็คือเรื่องขององค์รวมครับองค์รวมนี่สำคัญมากเพราะว่าบางคนจะสนใจใส่ใจแต่เรื่องของการรับประทานอาหารโอ้โหแต่ละวันแต่ละครั้งเนี่ยรับประทานอาหารคือให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารค่อนข้างมากบางทีก็มากเกินไปแต่ขณะที่ออกกำลังกายนี่ก็ไม่ออกเลยนะครับอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีนอนก็ไม่ค่อยหลับแต่อย่างนั้นก็คือไม่ใช่องค์รวมสิ่งที่เราปฏิบัติหากเราปฏิบัติเพียงแค่อเดียวมันก็จะไม่ช่วยอะไรในภาพรวมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆครับเรื่องของพฤติกรรมลดความเสี่ยงของมะเร็งที่เราจะทำด้วยตัวเองได้5อเนี่ยนะฮะอันที่1ผมทวนอีกทีครับก็คือ1คืออาหาร2ก็คือเรื่องของอากาศ3ก็คือเรื่องของอารมณ์จริงๆแล้วเรื่องของอารมณ์ผมจะบวกด้วยเรื่องของการนอนหลับด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงซึ่งค่อยพูดกันวันหลังนะครับอที่4ก็คือเรื่องของการ ออกกำลังกายนะครับและอที่ 5 ก็คือองค์รวมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องประกอบกัน แล้วก็ทำไปด้วยกันไม่หนักอะไรจนเกินไป ไม่น้อยอะไรจนเกินไป ไม่ตามใจตัวเองจนเกินไป โดยพฤติกรรมรวมๆเหล่านี้ ผมใช้คำว่ากรรมใหม่ก็คือพฤติกรรมนะครับสิ่งที่เราเลี่ยงได้สิ่งที่เราทำได้เหล่านี้ทำในระยะยาว ตอนที่เรายังไม่เป็นมะเร็ง เราสามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้แน่นอนครับ